สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เราก็มาใหม่เดิมนะ ปากน้ำปราณบุรีครับผม ก็วันนี้จะเปิดด้วย ลองเล่น MicroJig ดูครับผม น้ำนิ่งๆนะนี้ปริมาณน้ำลงนะครับนั่นก็น่าเจมมาครับเจมมาก่อนผมสักสองสามไม้ได้ครับ เดี๋ยวงานมาติดตามผลงานนะครับ MicroJig ครับผมจะเปิดด้วย เจ็ดกรัมนะ เจ็ดกรัมข้างเสาเลย ข้างเสานี้ครับ น้ำ ค่อนข้างนิ่งนะ วันนั้นมาเขาก็ได้เปียนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวลองหัวมุมนู้นดูนะครับหัวมุมนู้นดู ว่ามีตัวไหมเดี๋ยวเปลี่ยนสี วันนั้นมาน้ำน้ำแรงวันนี้ค่อนข้างมีตะกันนี่ลื่นนะ ลื่นเลยอะ เป็นคราบของไอ้ ดินแดงจากแม่น้ำนะ มาครับ ลื่นลื่นกว่าปกติเยอะเลยครับผมนี่ ปกติรองเท้านี้จะจะอยู่หนึบเลยครับ อันนี้ อันตรายนะ เป็นคล้ายๆตะไคร่ครับ ปกติจะเป็น ดำๆอย่างเงี้ย ยืนมันหอยอย่างนี้ก่อนครับ ค้นหาไปเรื่อย วันนี้ครับ ทำเลสวยนะครับตรงนี้แบบ น้ำก็สวยนะ เรื่องแปลกมากเลยครับ ครับรออยู่ครับ หัวเราะ อยู่หัวเกาะแล้วครับผม น้ำอีโซดีมากเลย ครับผม ครับ ครับครับ ครับครับครับ มันเงียบงี้วะแจน มันเงียบเกินไปแล้วนะ กลับกลายเป็นน้ำขุ่นดีกว่า ฮะ กัดหน่อยมา กัดป่ะ อ๋อไอ้เล้งเหรอ ครับเสร็จแล้วครับไอ้เก๋าไอ้เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ เก๋าใหญ่ เฮ้ย เสร็จเก๋าแล้วเก๋าแล้วเก๋าแล้วเก๋าเลยโดนเลยโดนเก๋าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงดีคันอ่อนด้วย เสร็จแล้วครับผม MicroJig เจอเก๋าไป ปลาอื่นไม่กินเก๋ากินครับผม นี่นะโอ้โหดิ้นใหญ่เลย เอาขึ้นยังไงนี่เจม
ยกได้มั้ง
จับนี่ก่อนช็อกโกแลตก่อน โอ้ เรียบร้อยครับ
โอ้ยใหญ่จัด
เก๋าเลยครับผม กระดกมาช้าๆนะมีเก๋าให้เล่นครับผม ประสบความสำเร็จใน MicroJig โอเคเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับก็ได้ได้พี่เก๋าไม่แบบงงๆนะ <laughs> งงๆครับได้ได้พี่เก๋า MicroJig ไม่แบบงงๆนะครับผม ก็ ตีไปเรื่อยๆเมื่อกี้กินนึกนึกว่าติดนึกว่าติด ติดหินนะ แต่ว่าเขาสู้ปุ๊บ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 
ลูกแรกไปเลยจ้า
เจมส์ใส่เปป่ะ
ต้อง ไอ้นี่ก่อน ค่อยได้ตะกั่วก่อน
เพื่อนสมาชิกบอกมีกุเลา ออกมาตีไปเลย นี่เป็นไมโครห้ากรัมครับ ห้ากรัมนะ ตีข้างเสาเลยดูว่าจะมีกัดไหมครับ แล้วก็ เจิกมาแบบมั่วๆส่งๆไป ตัวมีเก๋าอะ เก๋ามาอีกตัวนะ แล้วก็ข้างปานนะ อ๋อ
เฮ้ย
เจมได้ตัวแล้วไปไหน หลุดละ
ไม่ติด
กัดด้วยนะ
การการการอะไรการไม่การไม่รู้
เจมเล่นต่ำๆนะ
ติดป้ายก่อนไม่รู้ มันไม่กินแอคเร็วมันนะ
กิน X slow slow มั้ง เจมเล่น drop shot ละ กินแล้วล่ะ มาแล้วเว้ย นี่เลย ไอ้ข้างปาน กิน X slow นี่เอง และเจมได้แล้วครับผม ตีมาประมาณ ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ชั่วโมง
<laughs> ผมยัง งานไมโครอยู่นะ
เอาเอาไปก่อน คุณแมวไม่มีปลากิน
อ๋อนี่ตกปลาเลี้ยงแมวของแท้เลยนะ
ใช่ รอบก่อนตนไปสามสิบมาหมดแล้ว
อ่าเรียบร้อยครับผมไมโครผม เป็นไกลหินมากไปนะ เรียบร้อยได้เบ็ดตัวเดียว ไอ้นี่ตัววันนี้เพิ่งตีตัวนี้นะวันเนี้ย เอาหลุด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 
หมดนั่นจะ
อยากประสบความสำเร็จใน micro jig มากครับผม เปลี่ยนเป็นสีเขียว เขียวแบบนี้นะครับเขียว เขียวนะ สีเขียวนี่ครับ นี่ผมเจอไอ้เล้งนะ ไอ้เล้งลอยเต็มเลย ผมจะเล่นไอ้เล้งนะ เล่นไอ้เล้งครับผม ผ่านมาครับซัดว่า ไอ้เล้งไอ้เล้งไอ้เล้งวิ่งมาซัดนะครับผม ไปด้านนอกหน่อยมันใกล้ฝั่งไหมครับ ไม่กัดนะครับ เวลาจะเล่นเขาไม่กัด
อ๋อเอามาติดอวนใกล้ๆใช่ไหม
โอเคครับ นี่ไง
ไม่รู้
อ๋อถ้าตรงนู้นไม่มีเฮ้ยนี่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  ใกล้ๆเลย
ผมก็ลองห้ากรัมนะ
บอก มาอะไรวะ
กระบอก กินได้เลย ไอ้เจมาละ โอ้เจมาแล้วเว้ย ได้เวลาละ เฮ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใหญ่หรอก คันยังไม่ลงเลย
เฮ้ยนะเจมเล่นนะครับผม นี่ปลาเริ่มมานะ
ไม่ได้เล่นไงเล่นหน่อย
เออ ปลาอะไรเอ่ย
อ๋อ
นี่ไงฝูงมันอยู่ตรงนี้ที่พี่บอกเนี่ย
เออนั่นนั่นนั่นใช่เลยนะ
ไม่ใช่นี่ตรงนี้ ไม่ใช่กระบอกเนี่ยขึ้นแวบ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 
อาเจมก็ไม่แห้วนะครับผม
เฮ้ยเจ๋งไม่เคยแห้ว <laughs> พี่จะก็ได้ท้องฝาโน
เออเมื่อกี้ก็ข้างปลานี่หว่า
รอรอเฉยๆก่อนก็ได้
ปล่อยปล่อยมันที่มันออกนะ
ฮะ
ปล่อยสายมันที่มันออก
อย่าพี่อย่าให้มันสายหย่อนพี่เดี๋ยวหลุด
เป็ดตัวเดียว
ว่าน่าจะไอ้เก๋าอ่ะ
ไอ้เก่าแล้วเมื่อกี้ได้อย่างนี้ตวง ก็ผมว่าไม่น่าติดหินง่ายอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกโอ้โหพี่ ปลายพันพี่ดุ๊บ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 
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยผมรู้ว่าปลาแล้วเมื่อกี้
หวานไปหน่อยไงถ้าไอ้เก๋ามันกินน่ะ
ถ้าคันอ่อน ไม่ได้ทันได้ลากออก ต้องปล่อยมันให้มันออกก่อน
กัดสอง ไม่กัดไปเยอะอะไรวะ
ผมดึงแล้ว หำเป็ดเอ้ย
ไม่รอเหรอ
ออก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 แล้วออกแล้ว
เก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บสายเลยเก็บสายเลย
ออกแล้วออกแล้วแล้วแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วพี่โชว์ให้
ออกแล้ว ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยนี่ใหญ่ด้วย โอ้ยแม่ไม่ใช่เก๋า
มาอะไรวะ
โอ้ยุบ
โอ้ยายดุกเซ็งเลย
ยุบ
อาบอ
บ้าบอเลยยุบ เริ่มจะตกออกตกใจ
เฮ้ยกินได้
ปล่อยเลย ปล่อยก่อนนะครับอีอุบครับผมนี่มีพิษด้วย
กำลังจะหยิบโทรศัพท์สายให้เลยแม่งเซ็งเลย
ป่ะ อ๋อ อีอุบนะครับนี่ เป็ดตัวเดียว อีอุบไซส์ใหญ่เลยเนี่ย โอ้เราก็นึกว่าเก๋า นึกว่าเก๋าครับไม่ใช่เก๋า อีอุบเลยครับผม โอเคก็ยังดีครับด้วย MicroJig นะครับ เดี๋ยวมาหาตัวต่อไป ปลาชนิดนี้มีพิษนะครับเพราะมีหนามเนี่ย ปวดครับต้องปล่อยไป โอเคครับปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
แต่ว่าหาตัวต่อไปนะครับผม กีนึกว่าติดต่อนะ แต่MicroJig เริ่มท้อแล้วครับ
เมื่อก่อนสีพระเอกของผมตรงนี้คือสีชมพูเลยนะ
มีนัดต้นนะครับ ช่องช่องนัดนัดเศษอะไรนะครับ
นักเศษสิริพัวพงศ์ครับ
ครับนัดเศษสิริพัวพงศ์นะครับตกอีโซนะครับ
วันนี้นอกใจอีโส
นี่นอกจากอีโซมาตก แคโรนะครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็น
เฮ้ยกัดกัดกัด
นัดเจม นัดเจมเจ้าเก่านะครับ
เจมเจมตรงนี้กัดอยู่นะ
เก่าเปล่า
ไม่เก่าครับปลาไม่เก่าเท่าไหร่ครับ ปลาเก่าไม่กินเบ็ดครับ
เออถือต้องกัดแล้วก็โล
อะไรนะเจมส์นะครับนะเจมส์นะเจมส์สายบริจาคครับ เขาบอกว่าชีวิตนี้เขาจะถมตะกั่วที่นี่ให้เต็มเลย
จะได้เดินถึงคาน
เราจะได้เดินเดินถึงก็พาคานตกหยอดที่เสาใช่ไหม เอางั้นเลยล่ะ อันนี้ผมจะเริ่มด้วย drop shot นะครับ เล่น วันนี้อยากได้ข้างปานกับ กาลิซีเหรอ
กะลีซีครับกับกับกับไอ้นี่กับกระมง
กาลิซี กาลิซีนะครับอยู่ข้างเสา ผมเรียกมันในข้างเหลืองเนี่ยเขาเรียกกาลิซี อืม ตีไปข้างเสาเช่นเคยครับ
อ๋อไอ้หย่อยๆตรงนี้ของเจแน่ไอ้โชว์สีแดง
ไปไหนหมดเลยวันนี้ อายกล้องมั้งครับ โอเคครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นกะรีซีน้อยกะรีซีน้อย กะรีกะรีซีน้อยกะรีซีน้อยกะรีซีน้อยไป โอ้ยังจะมากัดครับถือว่าไม่แห้วนะครับผม
มันมาแล้วกะลี
กะรีซีน้อยนะครับ อันนี้เป็นกะรีซีน้อย น้อยมากเลย กัดหนอนเขียวนะ เดี๋ยวถนอมถนอมเนี่ยปลด โอเคครับปล่อยเข้าไป กาลิซีน้อยมากัดนะครับ ก็เปลี่ยนมันเป็นหนอนเขียวครับเขียว เขียวแบบหนอนใบไม้เลยนะ แล้วก็ผูกแบบช็อตสั้นๆปลาหน้าดินเลยครับ ตีข้างเสานะปลาหน้าดินเลย น้ำเหมือนจะนิ่งนะ น้ำไม่เดินแล้วอ่าลงถึงพื้นนะครับ
เดี๋ยวน้ำจะแรงนะพี่
เดี๋ยวพักหนึ่งน้ำจะเดินแรง แต่สีขาวกัดดีสุดผมว่า
เมื่อก่อนตอนที่ผมตก สีชมพู work สีชมพูกับใสอ่ะ
ต่อไปเป็น แคโรนะครับผม แคโรนะครับผูกสำเร็จไปแล้ว เกี่ยวได้เลยครับ โอเคครับนี่ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วเก็บโลแป๊บหนึ่ง มาลุยกันต่อครับกับแคโรไลนา
หนอนใหญ่ปะใหญ่มาก
ไม่ใหญ่นะ
อ่ะ คนละเสาไว้เลย โอ้แม่เจ้า มันเล่นหางขาดเลย
หางขาด
หางขาดเลย โอ้ย กินมันกินนะ เล่นหางขาดเลย นู่นนะตีข้ามมานู่นเลย โอเคครับผมตียัดเข้าไปใน รูเสานะ นู่นนะครับ ยัดแล้วปล่อยจมเลย แล้วก็ สาวมาเลยนะ มันไม่มีตัวนะเนี่ย อยู่แล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้จัก ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ปลาปลาอะไรเนี่ย ใช่ปลา ปลาปลาสี สีดำดำ ตาโตโต ไม่เป็นนะปอกปอกนะ
ใช่ใช่แป๊บ
โอเคเดี๋ยวปล่อยไปก่อน
เล่นช่องเต่าดีกว่า
ปากคมมันก็น่าไอ้แป้นใช่แป้นเหรอแป้นเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่เจมได้กระจึ้งหนึ่ง
เนี่ยตัวนี้
อืม
ปลาอะไรไม่รู้
น่าทอดกรอบน่าจะอร่อย
อืมต้องประมาณร้อยตัว
เอาไว้เจมมาไมโครดีกว่า
อ่ะเจอไมโครมั่ง นี่ก็ลงลุยกันต่อกับไมโครเจ็ดกรัมนะครับ น้ำก็เริ่มจะไหลๆแล้ว ขึ้นแล้ว เคาะเลียดมากับพื้นนะครับ ไม่มีตัวกัดเลยครับวันนี้ ลุยต่อไป เคาะเลียดพื้นมาเลยทีนี้ เช็คหน้าตักไม่มีตัวครับ ไม่มีกัดครับ กัดแล้วครับเรียบร้อยครับกัดแล้วครับผม โอเคไม่รู้ปลาเลยครับผม ไม่รู้ไม่ใช่เก๋า กัดไก่ข้างปานมาไม่รู้ โอเคครับมีกัดแล้ว โอเคข้างปานมาแล้ว ยังดีครับผม MicroJig เจ็ดกรัมกับข้างปาน ข้างปานไซส์นี้นะครับผม ไซส์นี้นะครับ จะหลุดแล้วครับ จะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วครับ โอเคครับข้างปาน ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคครับผม โอ้นี่ครับผม ใสสวยเลยครับ ใสสวยเลย มิดเลยครับผม โอ้โหมาแล้วครับผม โอ้ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่รู้อะไรครับ โอ้โหออกเรือแล้วครับ โอ้มาครับผม พี่เปียครับพี่เปีย พี่เปียมาแล้วพี่เปียมาแล้ว เปียอยู่ลึกเลยครับวันนี้ อ๋อพี่เปียพี่เปียมุดอยู่แล้วครับ เปียมาครับผมพี่เปีย นี่นะ พี่เปีย เปียมาแล้วครับผม วันนี้อ่า ถือโอกาสได้รอนะครับผม ได้รอนะวันนี้ ได้รอได้เจอครับผมแคโรนะ ถ่ายรูปหน่อยครับ โอเคครับพี่เปียมาแล้วครับผม โอเคเก็บใส่กระติกก่อน โอเคครับกัดเป็นปลาเล็กนะ ปลา ปลาเล็กครับนี่ปลาเล็ก ปลาใหญ่ หายไปไหนแล้วไม่รู้ อันนี้ทอดครับผมรวมๆกันไป อันนี้ มาแล้วครับผม สีเสียด สีเสียดนะ สีเสียดกินกินแอคเร็วนะครับผม สีเสียดกินแอคเร็วเลย นะ สีเสียดกินแอคเร็วครับ ฮัลโหล อันนี้มันไม่ไม่รักเสาเหรอ มันไม่รักเสาเหรอ
ปวดปวด
เปียมันได้เปียตัวนะ
เอาได้เปียเหรอ
เอออยู่ข้างเสาอีกห่า
อ๋อ
ตัวเดียว โอ้
กัดไมโครเหรอ
กัดนี่กัดหนอนไมโครตีมันเสียไปสองตัวแล้วอันนี้ของคุณป่ะ
เออโอ้โห ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย หวังจะได้เปีย
เปียตัวใหญ่ไหมครับ
ตัว พอได้ทอดครับนิดหน่อย เอ๊ะ
หน้าเนี่ยพี่ปลาเยอะ
มานี่ละ ชิดชิดเลยเดี๋ยวไมโครตีเลยเนี่ย หางแข็งนี่ไมโครกัดนะ มันไม่ดุจริงว่าเปล่าเนี่ยปกตินี่น้ำวันนี้ผมมาน้ำขุ่นอ่ะ กินวายวอด น้ำไม่อยู่น้ำในคลองอ่ะ กินเอากินเอา
ได้เยอะพี่
ฮะ
ได้เยอะไหม
เยอะดิ
ปลาอะไรครับส่วนมาก
ปลาไอหางแข็งนี่เพียบเลยอ่ะตีจนหนีอ่ะเอาเปียไอเปียเข้า ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ
ลากันด้วยเพื่อนสมาชิกนะครับผม นัทเศษนะครับ
ครับผม
ช่องอะไรนะ
ช่องนัสเศรษฐ์สิริพัวพงศ์ครับ
ตกอีโซครับผม
ตกอีโซครับอีโซ
นี่ก็เพื่อนสมาชิกนะครับก็วันนี้น้ำสวยใสครับผมปลากัดยากมากเลยอะ ไม่รู้เป็นอะไรสงสัยชอบน้ำขุ่นมั้ง ยังไงกันพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ